มื้อนั่นลูกเขยก็มาหาพ่อเฒ่าแล้วบาดมาจอบฟังพ่อเฒ่าก็นั่งเว้าพุ่มมุมปั๊มปั๊มอยู่ผู้เดียวพุ่นนั่นแล้วบาดนี้ลูกเขยก็จอบเบิ่งดนเตือพุ่นละเฮ็ดหยังล่ะพ่อน่ะนะเฮ้ย โอ้ยบักข้านี่กูตื่นเบิดพุ่นนะพ่อเฒ่ากันเลยว่าลูกเขยไปหยังมาหยังบ่ให้ซุ่มให้เสียงเลยมึงนี่หืมกันนะจม ย่างมากก็เว้ามาแต่ไกลๆนี่แม่พ่อท่านพ่อเฒ่าว่ามาแล้วเราก็ถามลูกเขยมาหยังล่ะทิศพ่อท่าน เป็นจังไดควายน้อยตัวเอาไปแอบหน้าเป็นไปดิดมันถามข่าวควายน้อยบ่คือหรอกพ่อถูกเคยว่า ขี้ได้แกบมันเดี๋ยววะสาแอบควายก็บ่เป็นเลย โอ้ยมีแต่จะแล่นลงทงแม่นแล้วย่ำแอบมึงบ่บอกมันขาซ้ายเหยียบหน้าขาขวาเหยียบห้องก็บอกมันไปได้แม่นล่ะเนาะทางลูกเคยว่าอุ้ยมันบ่ฮู้จักห้องจักอีหยังดอกควายปึกหืมมันมันหมูนอปึกปะนะลูกก็บอกอยู่ห้องห้องมันก็สิแล่นลงห้องพุ่นน่ะสมพื้นบอกแล้วว่าอย่าฟ้าวออกเฮียนออกเฮียนจะมันอยากออกคักเนาะเฮียนน่ะนะโอ้ยก็อยากได้เป็นเฮียนเป็นซ่านนั่นล่ะพ่อพะน่ะลูกเขยว่าอืมโอ้ลูกเขยก็ได้โอ้ยมันแอบบ่ทันก็สิมายืมพ่อนี่ตัวพ่อนะหืมพ่อก็สิบ่ให้ยืมแน่บ่พะนะให้ไปแล้วตัวนึงมันก็สินำมายืมอีกอยู่ซั่นบ่บักทิดก็ค่อยหัดค่อยแอบเอาหั่นตัวว่าไปแล้วพ่อเฒ่ากับลูกเขยว่าก็กันโอ้ยบ่ดีพ่อนี่มายืมอีหลีเด้นี่ท่าน พ่อเฒ่าก็ว่าอยากให้ยืมมันได้แล้วบาทนี่อืมอีหลีนะพ่อเที่ยเดียวมือเดียวพะนะอืมเที่ยเดียวก็ยืมคือเก่าหั่นตัวพะนะลูกเขยอุ้ยพ่อเฒ่าว่าพ่อเฒ่าก็ว่าอยากให้บันไดแล้วบาทนี่มือเดียวอีหลีแม่นบ่โอ้ยมือเดียวมือเดียวพอพะนะถ้าสองมือไปคิดค่าเซาเด้อทิดเอ๋ยพะนะผู้เฒ่าก็เลยมือใดล่ะสิมาเอามาเอามือนี่แล้วอื่นที่เอาเอามาเอามาเอาพะนะผู้พ่อเฒ่าว่า ยืมควายพ่อเฒ่าแล้วก็ เบิดตุลาป้าปังตอนตัวผู้ลูกเขยเอ๊ะเมียดอกพ่อพะนะเมียนอนแล้วคันมึงมานอนน้ำกูพะนะพ่อเฒ่าว่าโอ้ยมานอนดอกมิตรให้ <laughs> ลูกเขยว่าไปแล้วตัวบาดดิ ย้อนรัดตัดตอนไปแล้วพ่อลูกเขยก็ เอาควายพ่อเฒ่าไปไถนาแล้วบาดนี่ไถนาก็ไถเบิดมือเบิดเว้นนี่ญาติมันบ่แล้วบาดนี่พ่อเฒ่า ศูนย์แห้งแล้วบาดนี่ศูนย์ให้ลูกเขยซองโคงเบิงตายวันนี้ละควายกูบักฮามเอ้ยไถคักไถแน่แต่ว่าพะนะตายตายตายมันเฮ็ดโพดแท้บักคิดนี่แม่ ศูนย์ให้ลูกเขยแล้วบาดนี่พ่อเฒ่ากูบ่ให้มึงแล้วเด้อบักคิด กูต้องเอามึงคืนแท้ๆล่ะ ศูนย์ให้ลูกเขยเออมื้อต่อมาแล้วบาดนี่บ่ทันเศร้าเครียดดิยังเครียดให้ลูกเขยอยู่มึงเฮ็ดหยังล่ะทิดบาดนี่ฮะเฮ็ดไถตัวนี่แม่บ่แม่นขาดได้นี่พ่อพะนะไถไถคันมีหางมีงอนแบบนี้ท่านเอ้ยไถกูตอนนี้บักฆ่ามึงพะนะเอาไว้แต่แรกอีกก็เกี่ยมได้อยู่ที่นี่มึงก็เอามาบาดนี่ท่านโอ้ยลูกเอามาแกงท่านละละพ่อ พะท่านถ้ามันไถได้ปะนะอืมบ่อยากยืมไถคนสั่งคนขี้ที่ผู้ลูกเขยว่าเออแม่นนั่นดีแล้วบ่ต้องยืม <laughs> พ่อเฒ่าคอยแต่งคอยหยังเอาดีแล้วท่านห่วยกูบ่ทันได้ทิมด้วยละทิศไถอันนี้ปะนะว่าสิแต่งไถอยู่ได้ดีปะนะพ่อเฒ่าโอ้ยทิมแล้วก็ว่าทิมเนี่ยพ่ออืมเออมาหยังล่ะพ่อปะนะเออทิศว่าสิมายืมเฮียดีดีปะนะได้บ่ว่าทิศปะนะอืมเส้นนี่มึงแพงอยู่บ่ทิศปะนะยืมแล้วเดี๋ยวมาส่งดอกปะนะทั้งพ่อเฒ่าอืมทั้งลูกเขยก็จักสิว่าจังไหนเนาะเอาก็เอาแล้วตัวพ่อว่าซั่นเฮียก็ยังห่วยพุ่นตัวเฮียซั่นบ่ซั่นเอออยู่ไสล่ะทิศไปพาอยู่ไสล่ะปะนะอยู่นำกันนั่นล่ะพ่อปะนะไปเอารอดซั่นเออซั่นยืมเฮียลูกเขยแล้วก็เมียนั่นแล้วบานได้การละคันแรกปะนะมึงมาคิดปะนะปฏิแก้แค้นลูกเขยไล่ใดวะอีพ่อดิทั้งลูกเขยก็สงสัยอยู่ดิสิบปีมานี่ศาสตร์ก็บ่เห็นพ่อเรามายืมเฮียจักเที่ยยืมเฮียเขาได้เพิ่งก็ไปทันตัวบาทเพิ่นสิแก้แค้นลูกเขยบาทมึงมึงกูจักกูหน่อยไว้บักชิดเอ๋ยปะนะมื้อนี้ล่ะกูเหี่ยวมึงคักๆปะนะวิทย์หน้าบอกจากเฮียแล้วก็เอาเฮียออกฟังกันตัวห่อเขาไปกินน้ำเลี้ยเพิ่นแต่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 ไปเด้อบาดใส่ให้คุ้มค่านะเพิ่นว่าอืมพูดแล้วขี่ไปหายามรอบยามใส่เพิ่นเซ้ยบาดนี่ยามมันก็บ่มีหรอก <laughs> ยามมื้อเช้านี่ยามแล้วแล้วก็เจ็บไปหยังเรียบร้อยครับว่าที่ใส่เฮียลูกเอ้ยมันคักๆนั่นละไปบาดดิสบายบาดดิไปหยังน้อบาดเบิดแนวที่เฮ็ดแล้วบาดมันมีหยังหยังกะใกล้พายเฮียอ้อมอยู่หั่นตัวอ้อมห้วยอ้อมไปอ้อมมาวนไปวนมาอยู่หั่นแล้วแต่ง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 เมื่อยก็แต่บ่เศร้าได้อยู่นี่อืมวนหน้าวนหลังมันสุดก็กลับคืนมาเพิ่นว่ามึงจักกูหน่อยไว้บักเก็ตว่าซั่นเดี๋ยวมึงคักๆว่าซั่นพายเฮียจำใส่เลยวันต่อไปเบ้าไปน้ำแล้วหวักเบิ่งลูกเขยถ้าลูกเขยมามึงหูจักกูหน่อยไปบักเก็ตมึงหูจักบ่หาบนะเนี่ยเอานะเพิ่นว่าหิวเอาไปกินข้าวอยู่หั่นล่ะแล้วห่อไปกินน้ำแล้วแล้วยันแล้วคือเฮ้ยว่าซั่นคิดด้วยมึงจะคิดว่ากูสิเศร้าเมื่อยเพิ่นนะมาแล้วแล้วก็พายเฮือต่อแล้วบาดดิพายอ้อมห้วยอ้อมหน้าอ้อมหนองอยู่แล้วบาดดิหมาแล้วก็แล่นน้ำดิพายไปไสหมาก็แล่นน้ำอืมหิวข้าวแล้วก็จกข้าวมากินจกข้าวแล้วแล้วก็พายเฮือไปซั่นแล้วบาดดิผู้พ่อเฒ่าโอ้ยกูอยากให้มึงมาเห็นกูเด้บักคิดปะนะเพิ่นว่าพายแต่อยู่บ่องเก่าก็บ่ได้แล้วบาดพูดแล้วข้ามเวิ้งน้ำไปหน้าป้าหน้าล่วงคุณถ้าสิกลับมาบาดมันก็คำตัวบาดเดี๋ยวโอ้ยแปรไตถ้าป่านนั้นยังบ่เศร้า <laughs> ตีดีดีมาถ้าสิมาจอดฟังมันก็คำว่าดีเนาะเมื่อยเอ๋เนี่ยอ่ะนะว่าแล้วนะอืมเพิ่นสายใจเพิ่นนะมึงจะมาเล่นน้ำกูบาดนี่มึงมาหูจักพ่อเฒ่ามึงกว่านี่ฮะเสือเก่าแล้วเนี่ยพนะอืมนี่ท่านมึงหูจักกูหน่อยตัวลูกเขยนี่ท่านลงเหี้ยมาลูกกุกกักจมน้ำอืมจะยืมข้วยกูอีกบ่ เยอะพะนะเพิ่นว่าเพิ่นสะใจอะนะอืมมึงหูจักบ่พะนะจมไปน้ำนี่ละกูนี่ละบักบ่มีตับพะนะ ลงเนี่ยได้แล้วก็ยังบ่ทันได้เศร้าจมอยู่เด้อืมก็จมอยู่กันนั่นแหละมึงสิมายืมอีกบ่ยืมห้วยกูไปไถหน้ากูสิมาพายเฮียมึงวะนะ พายบัดนี้กูสิบ่เศร้าเลยบัดนี้กูสิพายฮอดยามกลางคืนพร้อมเพิ่นว่าอืม มาแล้วแล้วก็เมียแล้วบาดพ่อใจร้ายได้แก้แค้นละเคยอืมเจ้าของนั่งเงือจนขาจังยังว่าหูอยู่หือตบเอิกเป๊ะอืมสิบลูกเขยก็บ่ซ้ำพ่อเฒ่าเด้เจ้าเนี่ย